Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 16 ตอนที่ 19 เข้าใจความรู้สึกของคุณครูอนุบาลที่ต้องพาเด็กๆไปทัศนศึกษาแล้วละ ในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกมุโคดะก็ได้กินข้าวหน้าเนื้อมังกรย่างอีกครั้ง เมื่อวานนี้หลังจากกินสเต็กเนื้อกรีนดากอนเป็นอาหารกลางวันแล้ว พวกมุโคดะก็ได้กินเนื้อมังกรย่างเป็นอาหารเย็นตามคำเรียกร้องของสี่สหายจอมตะกะเหล่าไฮเอลเองก็มาร่วมวงกินด้วยเช่นกัน มุโคดะได้แต่คิดว่าเจ้าพวกนี้มันตลกแดกจริงๆ แต่ก็คิดว่าการกินของอร่อยๆด้วยกันหลายๆคน มันก็สนุกดี เมื่อคืนนี้พวกมุโคดะจึงกินเนื้อกรีนดากอนย่างกันอย่างอร่อยอร่อย มังกรย่างเนี่ยก็อร่อยสุดๆเหมือนกัน เมื่อวานพวกมุโคดะกินแต่เนื้อมังกรจนอิ่มหนำสำราญกันทั้งวันเลย แต่ถึงอย่างนั้นพวกมุโคดะก็กินเนื้อกันเป็นปกติอยู่แล้วแหละนะ เฟล ผู้เฒ่ากร โดลาจัง และซุยสี่สหายจอมตะกะของมุโคดะนั้น พอตื่นขึ้นมา พวกเขาก็ถามถึงอาหารเช้าในทันที เฟล มองมาที่มุโคดะก่อนจะพูดว่า เจ้ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไร ผู้เฒ่ากร โดราจังและซุยที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ก็จ้องมองมาที่มุโคดะด้วยสายตาที่คาดหวัง มุโคดะจึงต้องยกมือขึ้นห้ามพวกเขา แล้วบอกว่ารู้แล้วล่ะนะสี่สหายจอมตะกะนั้นกินเนื้อเป็นอาหารเช้าเหมือนปกติ มุโคดะรู้เรื่องนั้นดี จึงได้เตรียมอาหารเช้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะคิดว่าพวกเขาจะต้องเรียกร้อง กินเนื้อมังกรกันอีกแน่ๆ ตอนทำมังกรย่างเมื่อวาน มุโคดะจึงย่างเนื้อมังกรเผื่อเอาไว้สำหรับตอนเช้าด้วย ดังนั้นเมนูอาหารเช้าสำหรับวันนี้ก็คือ ข้าวหน้าเนื้อมังกรย่าง ส่วนซอสที่ใช้ราดก็คือซอสที่ทำจากน้ำซีอิ๊ว น้ำตาล มิริน และกระเทียมขูดเคี่ยวให้เข้ากัน มันเป็นซอสธรรมดาธรรมดา แต่เข้ากันได้ดีกับข้าวหน้าเนื้อย่างที่สุด มุโคดะตักข้าวใส่ชามของเฟล และพวกสี่สหายจอมตะกะ ก่อนจะวางเนื้อมังกรย่างที่แล่บางๆ วางให้สวยงามด้านบน จากนั้นก็ราดด้วยซอส ครั้งนี้มุโคดะตั้งใจจะให้พวกเขาได้ลิ้มรสความเข้ากันของเนื้อ กับข้าวแบบเต็มๆมุโคดะเลยไม่ได้ใส่เครื่องเคียงอะไรไปด้วยเลยหลังจากทำขั้นตอนที่ว่ามาเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนที่ต้องเอาไปเสิร์ฟเชิญเลยครับมุโคดะกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับวางชามข้าวไว้ตรงหน้าเฟลผู้เฒ่ากรโดราจังและซุยพวกเขาทั้งสี่คนก็กินข้าวหน้าเนื้อมังกรย่างด้วยสีหน้าพึงพอใจทันที คงอร่อยกันสินะมุโคดะคิดและพอหันไปมองข้างๆมุโคดะก็เห็นว่าพวกไฮเอลกำลังมายืนเรียงแถวกันอยู่ตรงนั้นพร้อมกับสายตาที่คาดหวังแล้วทำไมพวกนายถึงได้มายืนเรียงแถวกันอยู่ตรงนั้นล่ะฟะมุโคดะคิดพวกไฮเอลยืนยิ้มอยู่ตรงหน้ามุโคดะมุโคดะรู้ดีว่าพวกเขาต้องการอะไรแต่ถึงอย่างนั้นมุโคดะก็รู้สึกแปลกๆอยู่ดีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มุโคดะเลยทำข้าวหน้ามังกรย่างให้กับพวกเขากินด้วยพวกไฮเอลขอบคุณมุโคดะแล้วก็กินข้าวหน้ามังกรย่างกันอย่างอร็ดอร่อยมุโคดะอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเจ้าพวกนี้ฉวยโอกาสดีเสียจริงๆมุโคดะทำอาหารเช้าที่ลานกลางหมู่บ้านเพราะว่าในบ้านที่เขานอนนั้นมันแคบเกินไปเลยต้องออกมาทำกลางแจ้งแบบนี้พอมาทำอาหารกลางแจ้งก็หลีกเลี่ยงสายตาของเหล่าไฮเอลไม่ได้การที่จะต้องแบ่งอาหารให้กับพวกเขากินมันจึงเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นั่นเองในขณะที่คิดแบบนั้นมุโคดะก็กินอาหารเช้าของตัวเองไปด้วยอาหารเช้าสำหรับมุโคดะนั้นเป็นอาหารญี่ปุ่นเบาๆที่เขาได้ทำเตรียมเอาไว้มุโคดะกินเนื้อเป็นอาหารเช้าเหมือนกับสี่สหายจอมตะกะและเหล่าไฮเอลไม่ได้เพราะมันจะทำให้มุโคดะจุกหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จก็ถึงเวลาเตรียมตัวออกเดินทางเอ๊ะ เสร็จแล้วงั้นเหรอครับยังไม่ถึงชั่วโมงหลังจากทานอาหารเช้าพวกไฮเอลก็มารวมตัวกันอีกครั้งจนมุโคดะต้องอุทานออกมาเช่นนั้นตอนหลังอาหารเช้านั้นมุโคดะกำลังดื่มชาผลไม้กลิ่นพีชที่เขาได้ซื้อมาจากเมืองคาเลเลนากับทุกๆคนอยู่สำหรับเฟลและคนอื่นๆนั้นมุโคดะชงชาให้เข้มข้นขึ้นใส่น้ำตาลและแช่เย็นเอาไว้ในกล่อง item box ชาตัวนี้พอทำเป็นชาเย็นมันก็อร่อยดีเหมือนกันมุโคดะเลยต้องทำชาเย็นแช่เอาไว้ด้วยมุโคดะบอกพวกไฮเอลที่กำลังเดินทางกลับเมืองคาเลเลนาว่าเราจะต้องเก็บของให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางมุโคดะคิดว่าถึงพวกไฮเอลจะมีกล่อง item box กันอยู่ทุกคนแต่พวกเขาที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้มานานคงต้องใช้เวลาเก็บของกันอย่างน้อยจนถึงช่วงเที่ยงแน่นอนดังนั้นเขาจึงต้อง fade ตัวออกมาพักดื่มชากันแบบนี้ทว่าเพียงผ่านไป1ชั่วโมงเหล่าไฮเอลก็กลับมาพร้อมบอกว่าเตรียมตัวเสร็จแล้วมุโคดะจึงต้องตกใจพวกเรามีกล่อง item box กันทุกคนนี่นะใช่ใช่แล้วก็ของที่ต้องเอากลับไปก็ไม่ได้มีเยอะอะไรด้วยก็มีแค่เสื้อผ้าอาวุธประจำตัวแล้วก็ของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยแค่นั้นก็พอแล้วนี่นาแล้วก็ พวกวัตถุดิบจากสัตว์อสูรที่ล่าได้บนเกาะนี้ พวกเราก็เก็บไว้รวมกันแล้ว แค่เอามันใส่กล่องไอเทมก็พอ แล้วก็อย่าลืมวัตถุดิบจากกรีนดากอนที่ได้รับเป็นรางวัลของเมื่อวานด้วยนะเหล่าไฮเอลทั้ง 6 คนต่างให้ความเห็นออกมาเช่นนั้น รางวัลที่ว่านั้นคือพวกไฮเอลขอวัตถุดิบของกรีนดากอน ซึ่งสิ่งที่พวกเขาขอก็คือเขี้ยวหนึ่งซี่กับเลือดอีกนิดน้อย มุโคดะจึงให้เขี้ยวของกรีนดากอนที่ใหญ่และยาวที่สุดกับพวกเขาไป พวกเขาจึงรู้สึกดีใจมาก และบอกว่าเขี้ยวซี่นี้สามารถเอาไปทำมีดได้ถึง2เล่มเลยทีเดียว ส่วนเลือดนั้นพวกเขาจะเอาไปผสมกับสมุนไพรหลายชนิด เพื่อทำเป็นยาลูกกร มันเป็นยาลูกกรที่มีสรรพคุณสูง ซึ่งเรียกกันว่ายาสูตรลับของไฮเอล มันเป็นยาที่หายากมากๆ เยอร์เก้นบอกว่าหมู่บ้านที่พวกเขาเคยอยู่นั้นเป็นหมู่บ้านไฮเอลชั้นสูง แถมมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ถึงกระนั้นก็มียาที่ว่านั้นเพียงเม็ดเดียวเท่านั้น พวกเขาดีใจมากที่ได้เลือดกรีนดากอนมาพอจะสามารถนำไปทำยาให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ และหลังจากนั้นก่อนจะออกเดินทาง มุโคดะก็ถามกับเหล่าไฮเอลว่าไม่มีอะไรลืมแล้วจริงๆใช่ไหมครับ พวกไฮเอลก็ตอบว่าไม่มี ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเก็บของกันเสร็จแล้วภายในเวลาอันรวดเร็ว พวกเขาไม่ได้ลืมอะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย มุโคดะรู้สึกเป็นห่วงเช่นนั้น ก่อนจะคิดว่าจริงสิ พวกเขาเองก็เคยไปเที่ยวเล่นในเมืองมนุษย์มาแล้ว และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสักพักด้วย พวกเขาคงจะชินกับการเก็บของเดินทางกันบ่อยๆแล้ว พวกเขาเองก็มีอายุยืนยาว คงจะทำแบบนี้กันมาหลายครั้งแล้วด้วย มันก็คงไม่แปลกแล้วนะ มุโคดะคิดเช่นนั้น ก่อนจะบอกว่า งั้นพวกเราก็กลับเมืองคาเลรีนากันเถอะครับ มุโคดะกล่าวเช่นนั้น ก่อนจะหันไปบอกกับผู้เฒ่าก่อนว่า ผู้เฒ่าก่อนรบกวนหน่อยนะ อ๋อ คราวนี้ขอใหญ่กว่าปกตินิดหน่อยด้วยนะ เพราะจะมีพวกไฮเอลเดินทางไปด้วย มุโคดะบอกกับผู้เฒ่าก่อนเช่นนั้น ผู้เฒ่าก่อนก็ตอบว่ารับทราบ ว่าแล้วผู้เฒ่าก่อนก็ขยายร่างใหญ่กลางลานของหมู่บ้านเลย ร่างของผู้เฒ่าก่อนนั้นใหญ่กว่าปกติเล็กน้อย ร่างของเขาใหญ่จนทำให้สิ่งก่อสร้างภายในหมู่บ้านพังไปหลายหลัง แต่พวกไฮเอลก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนั้น พวกเขาเอาแต่ร้องว้าวออกมาด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นผู้เฒ่ากรขยายร่างใหญ่เฟล โดลาจังและซุย กระโดดขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่ากรอย่างคุ้นเคย มุโคดะก็หันไปบอกกับเหล่าไฮเอลว่าเชิญครับ พวกไฮเอลจึงกระโดดขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่ากรด้วยความตื่นเต้น หลังจากที่เหล่าไฮเอลกระโดดขึ้นไปอย่างสง่างาม มุโคดะก็ปีนขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่ากรด้วยความทุลักทุเล มุโคดะรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็พูดกับผู้เฒ่ากรว่า พร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปที่คาเลเลนากันเลย ผู้เฒ่ากรส่งเสียงตอบ ก่อนที่เขาจะลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็บินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามปกติ หลังจากบินขึ้นมาสูงได้สักพักเหล่าไฮเอลก็ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวกันออกมา ว้าว นั่นเกาะเหรอเนี่ย มันมีรูปร่างแบบนั้นเองเหรอเนี่ย เกาะดูเล็กนิดเดียว พวกเราบินอยู่บนฟ้าจริงๆด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้บินบนฟ้า ใช่ใช่ การมีอายุยืนยาวทำให้ได้เจอประสบการณ์ต่างๆเลยเนาะเหล่าไฮเอลพากันตื่นเต้นเช่นนั้น ถึงพวกเราจะบินอยู่บนความสูงมากๆ แต่พวกไฮเอลก็ไม่มีความรู้สึกกลัวเลย พวกเขาเดินไปเดินมา บนหลังของผู้เฒ่าก่อนกันแบบชิวๆ มุโคดะได้แต่ตื่นตระหนกแล้วพยายามเตือนพวกเขาว่า นี่ทุกคนใจเย็นๆก่อนเถอะครับ นั่งลงก่อน มันอันตรายนะ แต่พวกไฮเอลก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ซึ่งมุโคดะก็พยายามบอกอีกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าตกลงไปจะทำยังไง พวกไฮเอลก็บอกว่าอย่าพูดเรื่องไร้สาระนะ พวกเราไม่ได้ซุ่มซ่ามขนาดนั้นสักน้อยเหล่าไฮเอลพากันบอกเช่นนั้น ซึ่งมุโคดะก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นสักน้อย ในระหว่างนั้นเอง เยอร์เกนที่ยืนอยู่บนหัวของผู้เฒ่าก่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ก็ตะโกนออกมาว่า เฮ้เฮ้ทุกคน มาดูนี่สิ วิวสวยสุดๆไปเลย พวกไฮเอลคนอื่นๆก็มารวมตัวกัน พวกเขาคุยกันอย่างสนุกสนานกับวิวจากบนหัวของผู้เฒ่าก่อน ในขณะนั้นผู้เฒ่าก่อนก็ส่งกระแสจิตมาหามุโคดะ นายท่านข้าเขย่าพวกมันให้ตกลงไปได้ใช่หรือไม่ พอผู้เฒ่ากรถาม มุโคดะก็ตะโกนบอกเขาทันทีว่าไม่ได้นะผู้เฒ่ากรห้ามทำเด็ดขาดเลย ในขณะที่กำลังพูดคุยกันแบบนั้นเหล่าไฮเอลก็ยังคงสนุกสนานกับการเดินทางบนท้องฟ้ากันอย่างครื้นเครง มุโคดะได้แต่รู้สึกกังวลกับการกระทำที่สนุกสนานเกินไปของพวกไฮเอล การเดินทางครั้งนี้ทำให้มุโคดะเข้าใจความรู้สึกของคุณครูอนุบาลที่ต้องพาเด็กๆไปทัศนศึกษานอกสถานที่เลยละ แล้วก็จบการสรุปเนื้อหาของนิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 16 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย